ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหาร
ชอบ ชอบใจทีมงานของเรา
ทำไมครับ
ทีมงานของเราเนี่ยดูแบบ
active
active และแบบกระเตื้อง
ครับ
อันนี้เด็ดมาก
เด็ดจริงๆท่านผู้ชม
อ๋อครับมา
อาหารร้านนี้ชื่อร้านฟาร์มลุงทิ้ง
อ่า
ชื่อร้านอาหาร
เออ
ฟาร์มลุงทิ้ง
ติติ
อยู่ไม่ได้อยู่ในเมือง
อ่า
เมืองกรุงเทพอย่างนี้นะ
จังหวัดอะไรครับ
อยู่กาญจนบุรี
กาญจนบุรี
ใช่
ต้องบอกเลยว่าลุงทิ้งเนี่ยมันมีได้สองความหมายนะ
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ภาษาไทยแผ่น
ไงครับ
อย่าคุณอย่าไปพูดคุณอย่าเพิ่ง
ดินไทย
อย่า
ไปพูดเขา
ยังไม่พูดยังพูด
เดี๋ยวคุณถามเขาดีกว่าว่ามันยังไง
อ่า
เออเออเอา
แต่วันนี้เขาจะมาสอนเมนูที่เรียกกันว่าไก่บ้านเมืองกาญเขากล้าตั้งชื่อว่าไก่บ้านเมืองกาญนะฮะแต่จริงๆมันเป็นแกงป่าหัวตาลไก่บ้านเมืองกาญ
ครับ ครับ โอ้โห
มันต้องเด็ดแน่นอนท่านผู้ชม
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสมหมายนิสัยดีจากร้านอาหารฟาร์มลุงทิ้งครับ สวัสดีครับ
โอ้โหน่าสงสารแก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น่าสงสารแกนะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเนี่ยเดิน
น่าสงสารแก
เดินมาเศร้า
ก็มามาถึงเนี่ยอยากจะบอกว่ามารายการเราทั้งทีเลยก็ขอ
เออ ใช่ใช่ ใช่
ว้า
ช่วยเนี่ย
เดี๋ยว
อย่างนี้เลย
เดี๋ยวยังบอกน่าสงสารแก
ฮะ ดูดิ
เพราะว่าลุงก็ทิ้งแกไปนานแล้ว
แต่ว่าไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่น่าทิ้งเพราะว่านามสกุลแก
อืม อืม
อ๋อ
นิสัยดีนิสัยดีแ
นิสัยดี
เออ
นะฮะ
ต่คุณจำไว้นิสัยดีเราเราก็ต้องเลือกคนด้วยเหมือนกันเดี๋ยวผมถามให้นิดหนึ่งก่อนเลยถามจริงตอนฉันเตือนฟังบ้างไหม ตอนที่เคยเตือนแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับไอ้ทิ้งมัน
อ่า
บอกแล้วอย่าไปยุ่งกับไอ้ทิ้งมันเพราะถ้ายุ่งกับมันมันไปแน่นอน
โอ้ย
ใช่ไหมล่ะ
มันทิ้งแน่นอน
ก็เลยอกหักช้ำใจก็เลยตั้งไง
นี่ไง
ตั้งชื่อเลย
ขอโทษขอโทษถามเลยดีกว่าทิ้งไปนานหรือยัง
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปี จริงเหรอก็จริงไงดิ
จริงเหรอ นี่เรื่องจริงเหรอ
ก็เรื่องจริงดิ
ไอเราก็นึกว่าเล่นกัน
บอกแล้วอย่าไปยุ่งฟาร์มลุงทิ้งฟาร์มลุงทิ้งทิ้งจริงๆสิบกว่า
จริงเหรอ
เหรอ
ปีแล้วแต่ขอโทษทิ้งไปไหน
จริงเหรอ
ไปนครสวรรค์ค่ะ
ไปนครสวรรค์อยู่กาญจนบุรีไม่อยู่ไปนครสวรรค์ไปนคร
พอไปอยู่ เอาไปสวรรค์
ต่างนะ
ไปอยู่ปากน้ำโพสีท่า
ไม่ใช่ค่ะ ไปเก็บดาวค่ะ
อ๋อ
โอเค
อ๋อ
ถ้าแม่พูดอย่างนี้เราก็ไม่ถามต่อแล้วล่ะ
พูดพูดง่ายว่าท่านสบายไปแล้ว
ปล่อยปล่อยท่านไปสบายแล้ว ท่านไปสบาย
ค่ะค่ะ
นะครับ
แต่ถ้าถ้าถ้าไปคงสบายแหละ
จริงๆแล้วลุงทิ้งจริงๆที่ว่าคือสามีนะครับคือสามีของคุณสมหมายใช่ไหมครับเป็นสามีป่ะ
ใช่สามีใช่ไหมครับ
ทำไมอะ
เป็นสา
คุณพ่อค่ะ
อ๋อ
อะไร
อ๋อตายเลยเล่นมาซะหนัก
แม่หนูขอโทษ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้นี้เล่นต่อ
อะ
ไปคงสบายยังไง
ไม่แกคงไปสบาย
เพราะเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าเพราะถ้าลำบากแกคงกลับมาแล้วล่ะ หนูหยอกหนูหยอกลูกหยอก
คุณพ่อครับฟาร์มลุงทิ้งลุงทิ้งเนี่ยเป็นคุณพ่อคุณพ่อเก่งมากเรื่องอาหารแต่ว่าก็ได้มาที่ลูกสาวคือคุณสมหมายแล้วต่อก็จะได้รุ่นลูกต่อไปอีก
ค่ะ ค่ะ
อาหารนี่มาสอนในวันนี้เป็นอาหารที่ท่าน เดี๋ยวดูเองอะถ้าท่านรักรสจัดนะ
คลาสสิก
มันอะไรที่จะจัดเท่านี้หายากแล้วนะครับแล้วถ้าไปเมืองกาญต้องไปร้านนี้ครับฟาร์มลุงทิ้งอยู่ตรงไหนครับ
เอ่อจากตัวเมืองกาญจนบุรีถึงหมู่บ้านห้วยสะพานนะคะ แยกเข้าไป หนึ่ง กิโลเมตร จากกาญจนบุรีถึงที่หมู่บ้านห้วยสะพานเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร แต่ถ้าไปจากทางกำแพงแสน ถึงพนมทวน แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปประมาณ
อ่า
ห้า กิโลเมตร เข้าหมู่บ้านห้วยสะพาน เลยวัดคงคาไปประมาณ ห้าร้อย เมตร ถึงร้านติดถนนค่ะ
ท่านไปกาญจนบุรีท่านไปกาญจนบุรีท่านไปห้วยสะพาน
เอาไงดีครับ
อ่า
ท่านต้องไปห้วยสะพานก่อนอื่นไปห้วยสะพานเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนั้นน่ะไปหาวัด
ไปหาวัด วัดคงคา
คงคาราม
วัดคงคายังไงก็เจอไปวัด
ครับ
ใช่ค่ะ
คงคาและร้านนี้ดังจริงๆร้านฟาร์มลุงทิ้งดังในฝีมือฝีมือนี่สุดๆจริงๆ
มาอยาก
ค่ะ
ท่านผู้ชมสุดขนาดไหนสุดขนาดที่เรียกได้ว่าสุดติ่งกระดิ่งแมว
เห็นแล้ว
สงสารแมว
อย่างนั้นเลยคุณจริงๆ
อืมสงสารแมวมีกระดิ่งด้วย
จริงๆแมวไม่กระดิ่งนี่เลย เราไปดูกันดีกว่าว่าเขาทำกันอย่างไรนะฮะแกงป่าหัวตาลไก่บ้านเมืองกาญครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือที่ร้านเขาครับนี่ ไอ้ร้านเขาสบายๆร้านเขาลูกทุ่งลูกทุ่งเฮฮานะครับเริ่มต้นจาก
มะกรูดค่ะผิวมะกรูดใช้ผิวมะกรูด
ครับ
แล้วก็ใช้ตะไคร้ซอยนะคะ แล้วก็ข่าซอยนะคะ เอ่อ ใส่ครกตำพอแหลกนะคะ
ตอนตามต้องยิ้มอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ถ้ายิ้มแล้วจะอร่อยมากขึ้นค่ะ
นี่ ใส่เกลือตามลงไปใส่เกลือนะอันนี้เราทำเครื่องแกงท่านผู้ชมและเมื่อเสร็จก็ใส่
ค่ะ ค่ะ ค่ะใส่กระเทียมค่ะกระเทียมไทยนะคะ
กระเทียม ยิ่งพอกระเทียมใส่เข้าไปยิ่งหาหนักครับยิ่งหาหนักแล้วจึงใส่
ตอนนี้ พริกขี้หนูสวนค่ะ
พริกขี้หนูสวนใส่ลงไปนะครับพริกแห้งใช่ไหมฮะพริกแห้งนะท่านผู้ชมพริกแห้ง
ค่ะ พริกแห้งค่ะ
ตำจนละเอียดเลย
แล้ว ฮะแล้วใส่กะปิมอญค่ะ
แล้วก็ใส่ นี่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทีหลังใส่กะปิมอนนะไม่เหมือนใครนะฮะนี่กะปิมอนได้เครื่องแกงมาแล้วนะครับ
ค่ะ ฮะ ค่ะ
เอาละครับได้มาแล้วคราวนี้น้ำมะขาม
ตั้ง ฮะ ตั้งน้ำ แล้วก็ใส่น้ำมะขามเพื่อเอาหัวตาลลงไปต้มค่ะ
ครับ เอาหัวตาล
ก่อนที่จะต้มเราต้องหั่นบางๆ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ
หั่นหัวตาลซอยอย่างที่เห็นนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ให้บางๆแล้วเอาไปใส่น้ำซึ่งผสมน้ำมะขามเนี่ยไว้
ฮะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเอาไปต้ม
ค่ะ
เพื่ออะไร
เพื่อให้หายขมและขื่นค่ะ
ให้มันหายขมและขื่น
ค่ะ
คือหัวตาลธรรมดาจริงๆนี่มันกินไม่ได้เพราะมันทั้งขมทั้งขื่น
ใช่ค่ะ
ต้มไว้นานสามสิบนาที
ค่ะ
มันถึงจะหาย
ฮะ
คราวนี้ไปทำไก่บ้าน
ค่ะ ไก่บ้านสับชิ้นพอประมาณคำคำหนึ่งนะคะ
พอคำ ครับนี่ไก่บ้านนะครับตั้งน้ำ
ค่ะ ค่ะ
น้ำสต๊อกไก่
น้ำสต๊อกไก่ค่ะ
ครับใส่ลงไปในกระทะ
แล้ว ฮะ แล้วก็ใช้
เอาไปผัดเครื่อง
ค่ะ พริกแกง
ผัดพริกแกงเมื่อสักครู่ที่เราตำไว้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมดูนะครับผัดให้มันแห้งๆเงี้ยแล้วเสร็จจึงใส่น้ำสต๊อกลงไปอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ฮะ ค่ะ
แต่ตอนผัดนี่สำคัญมากเลยท่านผู้ชมดูนะครับผัดไปเรื่อยๆพอมันหอมขึ้นมา
ค่ะ
จึง
ใส่ไก่ลงไป
ใส่ไก่ลงไปและห้ามยิ้มเด็ดขาดนะครับตอนนี้เพราะว่ามันร้อนมากยิ้มไม่ไหวจึงใส่น้ำสต๊อกตามลงไปอีก
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ครับ ตรงนี้ต้องใจเย็นแล้วนะเพราะว่ามันไฟร้อนจัดก็ไม่ได้ต้องค่อยๆผัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะแห้งลง
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
แล้วจึงใส่
หัวตาลลงไปค่ะ
หัวตาลลงไป
ค่ะ
นี่ครับใส่หัวตาลลงไป พืชผัดต่อไป ผัดไปเรื่อยๆปรุงรสด้วย น้ำมันหอย
น้ำมันหอยนิดหน่อยค่ะ แล้วน้ำปลา
ครับ
ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
ครับ ผัดไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ตามด้วย น้ำตาลมะพร้าว
ค่ะ นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย ครับ
ค่ะ
ผัดไปอีกนะครับใจร้อนไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามด้วย
ด้วย เม็ดพริกไทยอ่อนค่ะ
เม็ดพริกไทยอ่อน
ค่ะ
แล้วก็พริกสองสี
พริกชี้ ค่ะ พริกชี้ฟ้าสีเขียวแดงค่ะ
นะครับ ครับใส่ลงไป
ค่ะ
สุดท้ายคือ
ใบกะเพราต้องใช้กะเพราป่านะคะ จะหอม
ใช้กระเพราป่าจะหอมมากกว่ากระเพราบ้านเยอะเลย
ใช่ค่ะ
ต้องการความเผ็ดร้อนอย่างรุนแรงจึงใช้กระเพราป่าเป็นอันเสร็จสิ้นแกงป่าหัวตาลไก่บ้านเมืองกาญครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะเราไล่ทีละทีละอย่างเลย
ไล่ทีละอย่างก่อน
ไก่นะครับผมก็ต้องเป็นไก่บ้านนะครับแล้วก็เป็นไก่รุ่น
ไก่บ้าน ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ ถ้าจะเป็นไก่สาวได้ยิ่งดี ไก่สาวพร้อมไข่อ่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะสักห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคุณพูดงี้ท่านผู้ชมอาจจะไม่ทราบไก่สาวนี่มันคือยังไงมันกี่
ครับ
ไก่สาวก็คือหลังจากที่มันฟักมันเป็นตัวแล้วเนี่ยประมาณห้าเดือนถึงหกเดือนเนี่ยมันจะเริ่มร้องก๊อกก่อน
เดือน มันร้องไง ถ้าไก่มันยังร้องก๊อกก๊อกก๊อกนี่มันยังเป็นไก่
ไก่สาวคือ
ขาว
ถ้าไก่มันได้ผ่านการ featuring แล้วมีสามีไปเรียบร้อยแล้วจากที่มันเคยร้อง
อ่า มันจะร้องก็ก็ก็นี่จะเปลี่ยนไปน้ำน้ำเสียงจะเปลี่ยนก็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 
เป็น มันไม่ไหวเดี๋ยวถ้า
ไม่ไหว
มันไม่ไหวมันจะเปลี่ยนเสียงการร้องแต่เราใช้เราใช้ไก่สาว
ไก่สาวจะมีรังไข่ด้วย
ค่ะไก่สาว
มีรังไข่แล้วที่อร่อยในการผัดเผ็ดประเภทนี้
ค่ะ
คั่ว
นะมันต้องเอารังไข่มาด้วย
คั่วของไข่เนี่ย
มันต้องเอากลืนมันต้องเอาเครื่องในใส่ไปด้วยใส่ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ฝั่งนี้
นะครับนี่นะครับ
ส่วน ส่วนตาลนะครับผมตาลเนี่ยเราจะทานก็อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตาลแบบนี้เนี่ยคือยังเป็นตาลที่เราใช้กินหัวตาลอยู่
อ่ะตาลตาล อืม
ครับ
นะครับถ้า
ดูจากดูจาก
ก็ดูจากเนี่ยครับดูจากขั้วที่มันคลุมลูกอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมฮะ
มันจะคุมอยู่เยอะแยะไปหมด
มันจะคลุมอยู่เยอะแต่ถ้าขั้วเลื่อนขึ้นมาอีกหน่อยเนี่ยมันก็จะเป็นลอนเริ่มมีลอนแล้วใช่ไหมแม่
อ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวชอยดูนี่นะเนี่ยเห็นไหมเรียบร้อยเลย
เฮ้ย
อ๋ออ๋อ
เห็นนะเห็นนะ นี่เห็นนะฮะ
เฮ้ยคุณโก้
หัวตาลหัวตาลที่เรานำมากินคือแถวนี้
นี่
เนี่ยฮะนี่เราฝานนี่ออกนะใช่ไหมแม่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ถูกไหม
ใช่
ค่ะ
แล้วเราก็คือเลยเลยจากข้างล่างไปกินไม่ได้แล้วนะแถวนี้ไม่
เขียวๆไม่ได้แล้ว
ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้แข็ง
ไม่ได้แล้ว ตรงนี้ก็ยังได้อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ
โอเค นี่ครับ
เนี่ยฮะ
แล้วถ้ากินตอนนี้เลยถ้ากินตอนนี้เลย
ยิ่งดีไง
มันก็จะเฟื่อนๆ
มันรสชาติมันก็จะ
ก็
อร่อยไหม
ก็
เห็นไหม
มันกรอบๆอะครับ
เห็นไหมเห็นไหมเห็น
มันต้องฝาดด้วย
มันเป็นไง
เดี๋ยวแล้วเอาไอ้เนี่ยเหรอมาทำไอ้
ใช่
ใช่
เนี่ยเหรอ
มันเป็นไงรสตอนนี้บอกท่านผู้ชมด้วยดิ
ใช่
มันทั้งฝาดแล้วมันขมปลายมาเลยนะครับ
ใช่
เขาถึงต้องต้มตั้งสามสิบนาทีใส่ส้มมะขามไง
ทั้งฝาดทั้งขมเดี๋ยวผมจะเล่าต่อไปอีกนิดนึงที่มันแตกต่างมากของเมนูนี้ท่านผู้ชมเราใส่กะปินะแต่กะปิที่ใส่เป็นกะปิ
ขม
ปีมอน
มอญ กะปิมอญนี่มันไม่เหมือนกับกะปิที่เราทำกันทุกวันนี้
ค่ะ
กะปิบ้านเราใช้เคยทำกะปิมอญเขาใช้อะไร
ใช่ค่ะ ใช้หอยแครงและปลาเล็กปลาน้อยค่ะ
เอ้าเห
ใช่
อ๋อ
รอ
ครับ
เหรอ
ค่ะ
ไม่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 เกี่ยวกับไอ้เคยเลยเป็นหอยแครงแล้วก็ปลาเล็กปลาน้อยทำออกมาสีจะเป็นอย่างนี้รสชาติของกะปิมอญ
ครับ
แตกต่างโดยสิ้นเชิงกับเคยของเราแตกต่างโดยสิ้นเชิง
อืม
จะหอม
อยากลอง
หวาน
อืม
หอม
ใช้มือก็ได้
หวานเออหวานหวานต้องกินเยอะๆเพราะว่ามันจะหวานไงมันหวานมากไงใช่ไหม
อืมเค็มอย่างกับเกลือ
เดี๋ยว
นี่วันหลังก็ใส่เกลือก็จบจบไป
เดี๋ยวเดี๋ยว วันเนี้ยวันนี้เชื่อวันนี้ผมผมเชื่อใครไม่ได้เลยตั้งแต่ไอ้หัวตาลเนี่ย
โอ้โหท่านผู้ชม แตกต่างจะบอกใครเลย
เกลือเลยอ่ะ
เอาละครับคุณสมหมายขออนุญาตเชิญทางด้านนี้ครับผมขอ
เข้ม
ค่ะ
อนุญาตนิดนึงครับถึงเวลาแล้วครับ
เกลือเกลือ อืม
อันนี้ต้องข้าวหน่อย
ต้องข้าว
คุณณวัฒน์ไม่ข้าวไม่รอด
ขอข้าวหน่อยครับอา
เมื่อกี้นี้แอบ
ไม่ข้าวไม่รอด
แอบชิมไปแล้ว
ต้องข้าวต้องข้าว
เหรอ
นิดนึง
นี่ครับ
รสของคุณพี่สมหมายนี่แบบ
ขอช้อนกลางเดี๋ยว
ครับช้อนกลาง
ไม่บรรยะบรรยังเลยอ่ะ
ครับ
ผมว่าเห็นตอนเขาตำพริกแกงแล้วผมว่าโอ้โห
สิ้นชีพแน่งานนี้
นี่ครับ โอเคครับ
อ่ะคุณเอาข้าวไหมไม่ต้องอ่ะอ่ะ
อืมใจเย็นสิ
อืมเอาลองดูลองดูสู้สู้สู้
โทษครับโทษครับ
สู้
สู้เอานิดหน่อยพอนะ
อื ม
อืม ไปทางไหนก็ไม่รอดแล้ว คุณไม่ต้องคุณไม่ต้องลองนะเผ็ดเผ็ดแน่
อือหือ
เผ็ดเผ็ดแน่
โอ้โห
ทางนี้โอ้โหทางนี้ไม่กล้ากินเลย
โอ้
โอ้ยนี่
โอ้ยเอาข้าวมาเลย
ขอโทษ นานๆจะเห็นท่านประธานหน้าแดงดูดิหลังหูแดง
โอ้ โห
หูแดงเลย
โอ้
ผมไม่กล้ากิน กินแล้วผมเปียกแน่เลย
ใจต้องถึงหน่อย
โอ้โห
คุณหาแล้วเนี่ย
สุดติ่งกระดิ่งแมว
อร่อยมาก แต่งี้คุณผู้ชม เผ็ดกลมกล่อมเผ็ดมากอ่ะกลมกล่อมแต่มันอร่อยมาก
ถึงถึงไปถึง
คือมันมันหอมอะไรก็ไม่รู้อะมันหอมขึ้นมานัวหมดเลยอร่อย
ลองกินคำนิดเดียวนะ
โอ้โห
มาซียูมาเลยน้ำตาไหลเลย
แม่
ทำแกงป่า แล้วทำไม่ถึงอย่าทำดีกว่า
อืมอืมอืม
ทำแกงป่า
โอ้โห
ต้องทำอย่างนี้แกงป่าหัวตาลต้องทำแบบนี้ถ้าทำไม่ได้ไปเมืองกาญไปหาเขา
ใช่
ไปที่ไหนนะ
ป่ะวัดอะไร
วัดคงคา
เลยวัดคงคาไปประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ
ก็บอกแล้วไงแม่ให้ไปวัดคงคาก่อนไงแม่จ๋า
กลัวจะไปแวะที่วัด
อ๋อ
แม่ชี
กลัวไป กลัว
อ๋อแล้วก็ไปที่ร้านฟาร์มลุงทิ้ง
กลัววัด
ห้าร้อยเมตร
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสมหมายขอบคุณร้านอาหารฟาร์มลุงทิ้งขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมโดยตลอดมันอร่อยแบบชนิดที่พูดตรงๆในสี่คนที่ยืนอยู่ตรงนี้พูดตรงๆเลยนะ
ครับ
ไม่มีใครไม่เอากลับบ้าน กล้าพูดว่ามันอร่อยขนาดนั้นเลยจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกัน
ตรงนี้คือตรงนี้คือตรงนี้เลย
ชี้ชี้ชี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
นี่นี่อ่ะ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 ตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้
มาอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีไม่กินข้าวมันไก่ที่ร้านล้วนข้าวมันไก่ถือว่าผิด
ผมแนะนำให้คุณใส่น้ำมะนาวดองไปนิดหนึ่งเชื่อผมผมการันตีอ่ะคุณลอง
อืม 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 อ๋อถ้าเชื่อคุณก็ต้องอย่างนี้สิ
เนี่ยอ่ะ
เชื่อฉันนะ
อย่าพอพอ หยุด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 
ลูกลานแกงบวชครับ
มันจะเป็นเม็ดกลมๆมีเนื้อมะพร้าวแทรกแล้วมีกะทิแล้วก็มีงาโรยอยู่
ของพวกนี้ท่านผู้ชมมันทำด้วยกะทิเก็บนานไม่ได้
อ๋อเหรอ
แต่นี้ถ้าจะ
อืม
เออ
ตายแล้วเก็บไม่ได้ด้วย
แต่จริงๆแล้วนะคะ ถ้า